สวัสดีครับท่านผู้ชม TNM ขายที่ดินพาผู้ชมทุกท่านเยี่ยมชมที่ดินอีกแปลง วันนี้พาผู้ชมทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินทางอำเภอคลองหลวง จากถนนด้านหน้านี้คือถนนเลียบคลองสาม วันนี้เป็นวันการเดินทาง การท่องเที่ยวหลังจากที่เปิด ให้ท่านผู้ชมได้สามารถรับประทานอาหารได้นอกสถานที่ วันนี้เป็นวันดีของร้านอาหารทุกๆร้าน ขอให้รวยๆทุกร้านนะครับ วันนี้ TNM ขายที่ดินก็จะมีที่ดินแปลงสวยๆให้กับท่านผู้ชมได้เยี่ยมชม ที่ดินที่ผมจะพาทุกท่านเข้าไปเยี่ยมชมอยู่ในซอย คลอง 30/5 ตรงหน้าปากซอยคลอง 30/5 ผมติดป้ายไว้ให้ท่านผู้ชมที่ขับรถเข้ามาเยี่ยมชมที่ดินได้เห็นอย่างชัดเจน เมื่อท่านขับรถเลี้ยวซ้ายเข้าซอยคลอง 30/5 การเดินทางสะดวกเป็นถนนคอนกรีตทั้งเส้น จากปากทางเข้าไปหาหน้าที่ดินมีระยะทางประมาณ 300 เมตร พื้นที่ใกล้เคียงก่อนถึงหน้าที่ดินเป็นที่ดินว่างเปล่า สลับกับแปลงเกษตรของชาวบ้าน จากแนวที่ดินจะอยู่ประมาณต้นกล้วยด้านหน้าของท่านผู้ชม ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ 270 ตารางวา รูปทรงสวยสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้าทางทิศเหนือ บริบทพื้นที่เป็นที่ดินถมแล้วทั้งแปลง ติดถนนสองด้าน ผู้ชมขับรถเข้ามาในซอยนี้ที่ดินอยู่ด้านซ้ายมือ ที่ดินตั้งอยู่ในซอยคลอง 30/5 ที่ดินเหมาะกับการสร้างบ้านสวน สร้างโกดังลงทุนในธุรกิจที่ดิน จากด้านหน้าที่ดินมีการสอบเขต วางหมุดมีเสาพยาน ไว้เรียบร้อย ง่ายต่อการเข้าเยี่ยมชมที่ดิน จากด้านนี้ไปยังคลองแอนมีระยะประมาณ 600 เมตร ท่านผู้ชมท่านใดที่อยู่เขตอำเภอคลองหลวง ต้องการซื้อที่ดินเพื่อสร้างบ้านสวน ที่ดินแปลงนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจ หรือผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาที่ดิน ที่แปลงนี้ก็เป็นทางเลือกให้กับท่านผู้ชม จากข้างที่ดินมีบ่อปลา บรรยากาศแบบชิลๆท่านใดที่กำลังมองหาที่ดิน ถือว่าที่ดินแปลงนี้เป็นความโชคดีมากๆ เป็นที่ดินติดถนนสองด้าน ด้านนี้คือซอย 10/3 เป็นถนนลาดยาง สิ้นงบประมาณปีนี้ได้งบประมาณทำคอนกรีต วางประปาวางไฟฟ้าทั้งระบบ ถือว่าท่านใดที่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ถือว่าเป็นความโชคดีมากๆ แปลงนี้ไม่น่าพลาด จากด้านนี้ตรงไปปากซอย 9/3 ก็มีระยะประมาณ 300 เมตรเท่านั้น ถือว่าจากหน้าที่ดินท่านสามารถเชื่อมต่อถนน ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคลองสามด้านถนนคลองแอน หรือท่านใดที่เป็นสายวัด ท่านไปทำบุญที่วัดธรรมกายก็เดินทางเพียงไม่กี่นาที จากพื้นที่ใกล้เคียงมีการล้อมรั้ว เพื่อทำประโยชน์ในพื้นที่ จากแนวที่ดินด้านหลัง จะเห็นความแตกต่างความสูงต่ำของที่ดิน จากการถมที่เพื่อทำประโยชน์ในที่ดิน พิกัดที่ดินตั้งอยู่ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ที่ดินมีหน้ากว้าง 26 เมตร ลึก 41 เมตร 12,000 บาทต่อตารางวา ทั้งแปลง 3,240,000 บาท โฉนดปลอดภาระพร้อมโอน ค่าโอนค่าภาษีกรมที่ดินคนละครึ่ง จากหน้าที่ดินมีระบบไฟฟ้า ระบบประปาผ่านหน้าที่ ท่านผู้ชมยังเลือกเดินทางไปยังสถานที่ใกล้เคียง ถนนด้านคลองสาม 300 เมตร ถนนฝั่งคลองแอน 600 เมตร ผู้ชมท่านใดที่เป็นสายบุญ ท่านไปทำบุญที่วัดกลางคลองสาม 2 กม. ท่านผู้ชมท่านใดสายวัดธรรมกาย 5.4 กม. ตลาดไทย 7.2 กม. สำนักงานที่ดินจังหวัดปทุมธานีสาขาคลองหลวง 7.3 กม. โรงพยาบาลคลองหลวง 11 กม. ฟิวเจอร์พาร์ค 17 กม. และท่านผู้ชมยังเลือกเดินทางไปยังสถานที่ได้อีกหลายแห่ง ท่านผู้ชมท่านใดสนใจที่ดิน ท่านสามารถเข้าไปติดตามและเยี่ยมชมในช่อง YouTube TNM ขายที่ดิน เพจ TNM ขายที่ดิน มีที่ดินในจังหวัดปทุมธานี นนทบุรี จังหวัดนครปฐม ให้ท่านเลือกชมหลายแปลงหลายขนาด ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ โทรสอบถามได้ที่ 087-016-8991 Line ID 5959TEE ช่อง YouTube TNM ขายที่ดิน เพจ TNM ขายที่ดิน ขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ